ก็ ประชาชนหญิง อยู่ในชุดเสื้อ
ที่จะเอามาถ่ายรูปก็ได้นะทีนู้นน่ะ
สีม่วงแต่ก็ เสื้อสีม่วงนะครับก็มีจุฑามาศ ทองสุข สมนัสรอดคุ้มหมายเลขหกหมายเลขแปดสาวินีนวลพุ่มสิบสามนวลจันทร์เชื้อหงสิบสอง้
ข้ามคานไอ้ลูกนั้นกูเห็นอยู่ก็ โอ
สุรีวงแก้วหมายเลขห้าคณิษฐาการเวกหมายเลขเจ็ด
เด็กไล่ไอ้ห่าทีมข้ามคาน
ภัทรวดีชื่นบางบ้าหมายเลขสี่
หมายได้ทีมอะไรเหรอ
นิสาใจอ่ำหมายเลขเก้าสุภาพรถมทองหมายเลขสิบ
ฮะ
สิริรัตน์อยู่อ่ำ แล้วก็ผู้จัดการทีมก็คือสมบัติ ชู
สุภาศูนย์
สุภาโสนะครับ แล้วก็รายชื่อผู้เล่นของทีม ศิษย์เก่าหนองหลวงก็มีหมายเลขสิบ วิรุณเท้ากัญญาครับหมายเลขหกกัญญารัตน์แดงพัดหมายเลขแปดกันธิกามาน้อยหมายเลขเจ็ดกัลยาเหมม่วง
เฮ้ย เสื้อสีเดียวกันนี่หว่า
หมายเลขห้า กันทวาโพแก้วหมายเลขหนึ่ง
นี่กรรมการอ่ะ
ทิพย์สุคนหงยนต์หมายเลขสอง กัญญารัตน์พรหมปกหมายเลขสี่ธนาพรครบถ้วนหมายเลขสาม
สีคล้ายๆกันเลยเปล่า เอามาหา
สถาพรยวงฮิรัน
มีไหมยมหน่อยยังมีอยู่ไหม
หมายเลขเก้ากนกวรรณขำใจผู้จัดการทีมสถาพรยวงฮิรันครับ
คล้ายนะเนี่ย ถ้าไม่ไม่ชำเลืองนะ
ผู้ตัดสิน
ม่วงกับน้ำเงินคล้ายกันเลย
ก็คือ อัตพลศรีมารักษ์นะครับนี่คือรายชื่อผู้เล่นประเภทฟุตบอลหญิงทั้งสองทีมนะครับ คู่นี้ก็ จะ เริ่มบันทึกการแข่งขันเลยนะครับ บันทึกคู่บันทึกคู่มินิได้สองนาทีครับ
อ้าวคู่นี้คู่คู่มันแล้ว
อีกทีมนึงสีน้ำเงิน
โกมิน ต้อนรับสอทอนะ
ยินดีต้อนรับเวลคัมสท
สวัสดีครับพี่
พรชัยนาทีประสิทธิพรนะครับ
เมื่อกี้ยังอยู่วัดด้วยกันอยู่เหรอ
<laughs>
ผมไปทำบุญไง พี่เชิญนั่งครับ
สีน้ำเงิน ศิษย์เก่าหนองหลวงครับ
เดี๋ยวตามมาครับ
ผู้ตัดสินอัตพลศรีมารักษ์เช็คความพร้อมผู้เล่นของทั้งสองทีม
ระฆัง ไม่ผมมีวิ่งอะไรแล้วครับ
ครึ่งนั้น จบครึ่งแรกผลเป็นไง
วิ่งอะไรพี่
อ่าลังลังหมูนำ ผู้ตัดสินอัตพลศรีมารักษ์ป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันฟุตบอลหญิงครับ
ตรงวันนี้
ของประเภทประชาชนนะครับ
การบำนาญ
ประเภทประชาชนทั่วไป
บอกจะส่งครูเนี่ยไปวิ่งเนี่ย
บุกขึ้นก่อนนะครับลูกนี้อ่าคือหลังมาให้กับ
สมัครงานเลยอ่ะ ไปส่งคุณนิดไปวิ่งอ่ะ
หมายเลขสามครับสุภาพรถมทอง
หา ส่งคุณนิดไปวิ่ง
ในนี้ใส่เลขเก้าโอ้โหลูกนี้
อีสิทธิ์ดิ
ทักทายไปก่อนเลยครับ
หอนทองเนี่ยดิ โอ้วิ่งดิ
อยู่วัดนู่น
วิ่งอยู่ในวัด
อะไรเนี่ย
ใส่ชุดปฏิบัติธรรมวิ่งเลยมั้ง
เออ หมออยู่จังหวัดเดียวอะ
นี่เรียนกันเยอะมาก
ถึงเวลาแรกครับ
เรียนไปเรียนสามคนครับ
เกมเพิ่งจะเริ่ม
ทั้งห้องมีกี่คน
ลงมาให้กับเอาหมายเลขสิบของฝั่งนี้ครับศิริรัตน์ยูอัมนะครับ
ชอบกีฬาไปอยู่นี่ก็ อยู่ในสังคมกีฬาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่มุมของทางฝั่งทีมเดอะก๊อตครับสุภาพรถมทอง
ได้กันเลย
โอ้ฮาร์เบอร์เล่ไม่เต็มข้อเลยครับตรงนี้
ทีมชาติไทยชุดเล็ก
โดน
อีกหน่อยเดี๋ยว
ทำสิ่งที่เราที่เรารักกันแล้ว
ครับ
เหมาะเลย
ไปได้ไหมลูกนี้
หลายคนเมื่อวานคุยกัน ทั้งไอ้ มอสนะ
หมายเลขสิบได้บอลแล้วครับตรงนี้ศิริรัตน์ยูอัม อย่างได้บอลหมายเลขสามมีสองคนนะครับ หมายเลขสามนี่
อยู่ราชภัฏก็ไม่รู้ว่าเอกอะไร
จุฑามาศหรือเปล่า
กินอะไรลูก มิมินะ
อ่า
ระวีไปได้ตรงสายของเขาเลย
ออกขวามาให้สุภาพรถมทองเปิดเข้ากลางไว้ไม่ไม่ได้ครับ
หน่อยเดี๋ยวไปเข้า
หมายเลขสี่ได้บอลโอ้โหนิสาใจอ่ำยิงได้ไหม ไม่ได้ครับ
หนูยังไม่ได้ตารางเหรอ
บังไว้ครับลูกนี้
มีมีนี่
เฮ้ยหนูบังบังบังหรือบังประตูเลยบัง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  บัง
ในทุ่งครับทีม
มีมี
เพิ่งได้เทอมเดียวนี่แหละ
เดอะก๊อตครับนวลจันทร์เชื้อหงส์
เมื่อวานที่ไหน
ติดละ
และบอลอยู่เขาเข้ากลางมาให้
พรุ่งนี้
กีฬาสถาบัน
สุภาพรถมทอง
ถ้าจำไม่ผิด
สุภาพรเปิดไกลไป
ดูที่มันไม่มี
เอาบอลลงแล้วยิงทันทีครับมาประตูปัดได้ครับปฏิกิริยาไวมากลงนี้ ผู้สาวประตูของฝั่งโน้นครับ
ประชาชนหญิงกันถึงเนี่ย
ทิพย์สุคนหงยนต์
หอไหนหอนอก
อยู่หอนอก
ตรงไหน
พรุ่งนี้
ใส่เบอร์หนึ่งมาน่าจะใช่ผู้สาวประตูนะ
พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งอะแต่หนูก็มาก่อนเจอกันน้อง
แต่มุมของทางฝั่งทีม เดอะก๊อตนะครับ ศิริรัตน์ยูอัม ศิริรัตน์เปิดมามาผู้สาวประตู ขวาไว้ได้เตะเปิดมา
เฮ้ยหนูหนูมิมิ
ไม่มีใครครับลูกนี้ นวลจันทร์เที่ยวหงบังออกไหมลูกนี้
วันนี้หนูต้องเจอเซเว่นเกินก่อนนะ เนี่ยอะไรไม่รู้เกิน
ทีมไหนมาแล้วก็มารับใบส่งรายชื่อเลยที่ยังไม่ได้เขียนชื่อ
ใช่ไหม
ชื่อนามสกุลใส่เบอร์เขียนสีเสื้อด้วยเขียนรุ่นด้วย
เออ
รุ่นสิบปีสิบสองปีประชาชนหญิง
อย่างนี้แล้ว วันนี้เองหก
จ่ายทะลุมาไหม
วันนี้เจอกับเซเว่นเกินเดี๋ยวเธอจะเป็นคู่ตอนนี้คู่ที่สองใช่ไหม
สุภาพรถมทอง
สามสี่ห้าคู่อีกสามคู่ถึงเหรอ
สุภาพร เจ็ดแปดปีที่แล้วทีมชาติชุดปรีซีเกม
แม่เดี๋ยวจะ หาว่าไม่ได้ดูอีก
อาจารย์
นี่เมื่อวานหนูส่งเหรอ
เอาลูกนี้มาลูกโดนโตกลับมาหมายเลขเจ็ดเกี่ยวออกมาครับฝั่งโน้น
มาหาขอไปแล้วชื่อหน่อย ชื่อพร้อมเอกสารใช่ไหม
สุภาพรถมทอง
จะไล่มันกลับซะแล้วนะพี่มีมีมี
ต่อขวามาให้กับศิริรัตน์ยูอัมมายิงได้ไหมโอ้โหทันทีเลยครับหมายเลขสี่ จากการเปิดของ ศิริรัตน์ยูอัมแล้วก็หมายเลขสี่ไม่พลาดครับนิสาใจอ่ำ ทีมเดอะก๊อตขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ศิษย์เก่าหนองหลวง
อ่ะเดี๋ยวบอกว่าแม่ไม้
ปากกา
พี่ห้ามบอกว่าแม่ไม้ใจคอไม่ดี
จาไม่เสร็จปากกาสิขอปากกาปากกาปากกา
โทรศัพท์แกเหรอ
ปากกาไม่ให้ปากกา
กูเทพเหรอ
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งมินิอ่าไม่ใช่ครับขออภัยครับศิษย์เก่าหนองหลวง
ส่งไปแล้ว
ของส่งเหรอ
เออ
มารับเลย
ใช่ไหมเนี่ย
เวลาถ้าไม่ใช่เราเนี่ยเอากลับหัวรับได้
ทีม
อ่ามันทำไงเรา
เชื่อไหมกูบอกว่าใส่เบอร์สองก็ฉีด เออมันสักอยู่อันนึง
ไปอีกแล้วครับหมายเลขสี่นิสา
พาที่ไหน
โอ้ห้าม คุณส่งลงลงสนามหนูเป็นกรรมการอยู่
ยังได้บอลอยู่ครับทางฝั่งนี้
อันนี้ครูเทศนะ
ภัทรวดีชื่นบางบ้าโอ้โหซัดยิงเต็มข้อแล้วโอ้โหยิงได้แรงมากประตูครับสุดยอดเลยครับลูกนี้
ครูส่งเป็นกรรมการอยู่กลางสนามนู่น เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยครูส่งเป่าไว้นะหนูหนูมีธุระอะไร
อ่าต้องถ่ายพี่เป้าหน่อยแล้วมั้งฮะอ่าประธาน
โอ้โห <laughs> ครูเป้าเข้าฉากหลายช็อตแล้ว
อ้าวนะคุณส่งอยู่กลางสนามเนี่ย
อ่า เออ
อ่าเดี๋ยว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 ครูเทพให้โทร
หลายรายการแล้วครูเปาเข้า YouTube เนี่ยทั้งภาคเองทั้งถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยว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 ให้โทรกลับ ครับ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 
อาจจะดูครูเป้าภาคต้องพิมพ์คำว่าฟุตบอลคลองพิไกรครับ ขึ้นเลย
วางหูไหมแล้วเนี่ย อ่าวางหูมันวางแล้ว
หนึ่งศูนย์ครับ
รุ่นนี้เราไม่ใช้หรอก
สุภาพรผมทองจะเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ของ
เปิดมาหน้าประตูปุ๊บโอ้โหมง ได้รุนแรงมากเปิดเข้าจุดนัดพบพอดีเลยครับ
เดี๋ยวโทรมาอีก
เริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม
พิสิทธิ์พุ่งลงทองนี่สมัย
ศิษย์เก่าหนองหลวง
ถือ
โตลูกมงกันอยู่ครับภัทรวดีชื่นบางบ้า
ไปแต่งงานไอ้ไป งาน ลูกพอปัจจัย
ภัทรวดีให้กับนิสา ไม่ได้ครับไม่ผ่านฝั่งโน้น กัลยาเหมม่วงครับสกัดออกไปได้
ฟุตบอลเมื่อวานมันหาไม่เจอนะเนี่ยตะวี ไม่แก้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ เป็นไงทีนี้ไปยังไงพี่
สุภาพรเหมาจ่ายอ้าวอีกแล้วครับท่าน คนเดิม หรือไม่
นี่ทีมอะไร
หมายเลขเจ็ดครับภัทรวดีชื่นบางบ้าครับ ทำประตูที่สองให้ นำห่างหนองหลวงไปสองต่อศูนย์แล้วครับ จากการเปิดเข้าหัวพอดีเป๊ะของสุภาพรสมทองครับ
บอลคนละ
นี่อะไร
บอล
ใครก็ไอ้นะ
อ๋อล้างหมูพี่
กับ
ลุงบอล
อ๋อเดี๋ยวให้ถ่ายคุณสัมพัฒน์นะเป็นไง
ล้างหมูซัดไป
อ๋อโฟมแดงเฮ้ยมันเล่นดีอย่างม่วง
แค่เปิดได้มันยิงแล้ว
ดูอะน่ะดูฮะ
สองศูนย์แล้วครับโอ้งานหนักของทีมศิษย์เก่าหนองหลวงแล้วครับ
สีแสดยิงแล้วพี่ สีแสดยิงไปก่อนนะใช่ยิง
เริ่มตั้งเกมใหม่ครับนวลจันทร์เชื้อหงมาที่สุภาพร เปิดไกลมาเกี่ยวไม่ถึงเอ้าหมายเลขสี่ได้บอลอีกแล้วครับ จิ๋วแต่แจ๋วแล้วครับนิสาใจอ่ำมา
เหนียวไก่เหนียวไก่เหนียวไก่เหนียวนึ่ง
อืม
เหนียวนืด
เฮ้ยเหนียวไก่เดินผ่านกูเฉยเลย
เหนียวนืดหรือเหนียวไก่ ไรอ่ะ
เป็นไงเมื่อวานเลย
เดี๋ยวมีทีมนึงชื่อจ้าบที่สุดในทัวร์นาเมนต์
เป็นไงเมื่อวาน
ไม่รู้เลยเราเราไม่รู้เลยต้องอ่านอย่างเดียว
ฟุตบอลหญิง มีคำว่าสั่งสั่งลุยด้วย
หัวไง
หัวสั่งเลย
เอาเอาดักไว้ได้ครับลูกนี้ ภัทรวดีออกมาทางขวา ยิงแม่ติดกองหลังฝั่งโน้นเลยครับ สถาพรยอดทิรัน
ไอ้ ไอ้นวลจันทร์มันมาเล่นให้ไอ้ตัวแล้วก็เจอกับทีมลูกน้องมันนะ
อืม จริงนะ
ศิษย์เก่าหนองหลวงอะ
สุภาพร
ไอ้นวลจันทร์ยืนหลังเนี่ย
ได้ไหมอ่าโดนโต้กลับมาไม่มีใครครับ นวลจันทร์เชื้อหงส์ ครูพละ
เจอกับเด็กหนองหลวง
อ่าเจอลูกศิษย์
ครู ครูบาลาหนองหลวง
อ่ายิงเข้าผู้สาประตูครับลูกนี้
แต่มาเล่นเดอะก๊อต
ศิริรัตน์อยู่อ่ำ
แต่มาเล่นเดอะก๊อต
ผู้สาประตู ทิพย์สุคน นวลจันทร์ ไปอีกแล้วครับ ศิริรัตน์อยู่อ่ำเข้ากลางสุภาพรลงยิงไกลครับมา
โอ้ยอกแตะ
สามอีกทีได้ไหมไม่ได้ครับมารับไม่ได้ครับผู้สาประตู
พี่โกมินครับ เมื่อกี้อกแตะเลย
<laughs> ทิพย์สุคนหงยนต์
อี
โอ้
อี
เปิดมาก็ไม่มีใครครับตรงนี้
อีอีอีอกแตะเว้ย
เป็นหน้า
โอ้อกแตะดึงกิ๊กเลย
เออ
ทำไมชอบใจไง
มาแบบไม่แพ้อยู่แล้วนะผู้ชมมาแบบ
เป็น
เออ
จริงๆนะมาหาอกแตะดึงลุกมาดึงเอาเลย
อ๋อจ่ายไปอีกทีนะครับ นิสารัตน์นิสาใจอ่ำหมายเลขสี่จิ๋วเจ็ดแจ๋วครับ ยังได้บอลอยู่ครับทางสิกาน้องหลองได้โต้มาบ้างเบียดได้ครับไม่ลูกนี้ ไปอีกแล้วครับศิริรัตน์อยู่อ่ำ
พี่พี่พี่บอกประกาศคู่ต่อไปแล้ว
โปรแกรมอยู่ไหนโปรแกรม ประตูรับไว้ได้ครับลูกนี้ ทิพย์สุคนหงยนต์เปิดมาก็ไม่มีใครครับลูกนี้
ทีมงานคุณเออนุบาลไซงาม
เดินได้
หมอมอมมอม
ออกกล้อง
มีการหมอมเลย
ออกกล้องมั่งก็ดีแม่นะแฟนจะได้เห็นมั่ง แล้วแก้ใหม่ครับทางฝั่ง ทีมศิษย์เก่าหนองหลวง อ้าวโดนตัวเล็ก ตัวเล็กนี่หมายเลขห้าด้วย
อ้าวอ้าว
ยิงยิง
อ้าวโอ้โหอ้าว
ยิง
เฮ้
เกือบไปครับโอ้โห
ย โอ้โห
เกือบเกือบ
นก
โอ้โห
มียิงเข้ามันง่ายกว่ายิงออกแล้วเมื่อกี้
อ้าวเมื่อกี้
ทุกคนเลย
ไอ้ลูกที่ยิงลูกแรกของนี่หมายเลขห้าคณิษฐาการเวกอ่ะผมไปใส่หมายเลขสี่ เอาหมายเลขสี่อีกคนนึงอ่ะตัวเล็กมีสองคน
ไอ้อ้อมกับเป็นไอ้
สิริรัตน์
อ้อมอ้อมกับเกม
สิริรัตน์
ไอ้อ้อมไอ้เกม
ไปแล้วครับ หมายเลขสี่
ไอ้เกมมันน่ะหมายเลขสี่อ่ะ
นิสาอ๋อ
เออ
เนี่ยอ่ะเนี่ยของทีมตุ้นที่ไอ้อ้อมด้วยเห็นไหมเนี่ย
ไอออกออกดีนะ
เอาบอลไม่อยู่ครับลูกนี้คณิษฐาการเวก
มันไปได้เจ็ดลังแล้วอ่ะ
สุภาพร สุภาพรลองยิงไกลบ้างแม่ติด ฝั่งนี้กำลังสู้กันสนุกเลยครับ ลางหมูเสื้อเอี้ยมสีส้ม บึงบอล โอ้ยิงไกลเลยครับ สุภาพรถมทอง สองศูนย์ก็ยังนำอยู่ครับครึ่งเวลาแรก ฟุตบอลประชาชนหญิง บึงมาลย์คัพครั้งที่สิบแปด ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองศูนย์ครับสีม่วงนำอยู่ครับเดอะก๊อต สีน้ำเงินศิษย์เก่าหนองหลวง เปิด แล้วผู้ตัดสิน อัตพลศรีมารัตน์ขอนักเรียนบอกเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกประเภทฟุตบอลประชาชนหญิง ผลปรากฏว่าทีมสีม่วงครับเดอะก๊อตนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ลูกแรกจากหมายเลขสี่ นิสาใจอ่ำลูกที่สองจากหมายเลขเจ็ดภัทรวดีชื่นบางบ้า
เรามึง
พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เอา